สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง NangNang พารวยนะคะ สูตรหวยดีๆนะคะ วันนี้นะคะแอดก็จะมาแบ่งปัน วิธีสังเกตเลขเบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังนะคะ แล้วก็เลขหามนะคะ ใครที่กดเข้ามาดูแล้วนะคะแอดก็ขอฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดใน อี พี ต่อๆไปนะคะ เบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังนะคะ เราจะสังเกตยังไงนะคะ หรือว่าเราจะตามเบิ้ลแบบไหนนะคะ สมมุติว่าแอดวางพิกัดนะคะในห้องส่วนมากอยู่ห้อง วี ไอ พี แอดจะวางพิกัดแล้วก็บวกมัดนะคะ ถ้าแอดวางพิกัดสี่ตัว ถ้าแอดสั่งว่าเบิ้ลนะคะ สมาชิกก็เน้นในสี่ตัวนั้นนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ถ้า ใครทุนน้อยงบน้อยนะคะ ถ้าใครชอบล่า เลขเบิ้ลเลขหาม นะคะ เบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังนะคะ จะสังเกตยังไงให้สมาชิกตามนะคะ ตาม สามถึงสี่ รอบก็ได้หรือว่า ห้ารอบก็ได้นะคะ ที่เราจะตามนะคะ อันนี้เป็นห้องของชัดเจน วี ไอ พี นะคะ ชัดเจน ห้า นาที วี ไอ พี ถ้าใครจะเข้าห้องทดลองนะคะ สมาชิกก็กด อ่า ลิงก์ด้านล่างคลิปนะคะ ให้สมาชิกกดเข้าได้เลย เข้าฟรีนะคะ เข้าฟรีตลอดชีพห้องทดลองนะคะ ไม่ได้เก็บค่าห้องนะคะ แต่ถ้าเข้าห้อง V แอดจะวางเป็นเวลา แต่ก็จะวางทั้งวันนะคะ จนถึงดึกนะคะ ห้อง วี ไอ พี ก็จะมีรายเดือน รายปีนะคะ แล้วก็สมัครลิงก์ แต่สมาชิกเข้าห้องทดลองเข้าไปอ่านรายละเอียดก่อนก็ได้นะคะ อย่าลืมนะคะ กฎของห้องแอดก็มีอยู่สามข้อนะคะ ข้อแรก เราต้องเช็คสูตรดูก่อนทุกครั้งก่อนที่เราจะลงมือแทงนะคะ สมมุติว่าใครเข้าห้อง V ไปแล้วนะคะ ถ้าตามแอดนะคะ ให้สมาชิกดูก่อนว่า สักสามรอบค่อยตามแอดนะคะ ไม่ใช่ว่าแอดวางปุ๊บสมาชิกตามปั๊บเลยนะคะ แอดก็บอกไปว่าให้สมาชิกเทสสูตรดูก่อนทุกครั้งนะคะ ข้อสองนะคะ เราต้องตั้งเป้าให้ตัวเอง เก็บวันละสามร้อย ค่าแรงขั้นต่ำแบบนี้นะคะ ก็ยังได้นะคะ ถ้าใครเล่นทั้งวันก็หมดเหมือนเดิมถ้าสูตรไม่เดินนะคะ แต่แอดก็จะพยายามหาสูตรดีๆใหม่ๆมาให้สมาชิกได้ลองตามดูนะคะ ใครชอบล่าเบิ้ลนะคะ ก็ เอาวิธีแอดไปไปดูนะคะ ให้สังเกตดูนะคะ หรือว่าหลังเบิ้ลเราตาม ตัวไหนนะคะ แอดมีให้ทุกคลิปนะคะ ให้สมาชิกไปดูได้เลย ไปดูย้อนหลังได้นะคะ ใช้ได้ทุกวันด้วยนะคะ แต่ว่าแล้วแต่ช่วงที่มันจะเดินนะคะ มาดูนะคะว่า เลขเบิ้ลเลขหามันเป็นแบบไหนเนาะ เดี๋ยว รอบนี้นะคะก็คือมันมาเบิ้ลหน้านะคะ อ่า มาเบิ้ลหน้า ให้เราสังเกตได้เลยว่าเราต้องตามเลข เบิ้ล เบิ้ลไว้แล้วก็เบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังเลขหามนะคะให้เราอ่าไปแทงนะคะ ใครจะตามถ้าใครตามเบิ้ลเบิ้ลหลังนะคะ เบิ้ลหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะเบิ้ลหลังสามสี่สี่นะคะ ถ้าสมาชิกเจอเบิ้ลหน้าก็ให้ตามเบิ้ลหลังหรือว่าเลขหามนะคะถ้าใครตามเบิ้ลหลังวะเบิ้ลหลังไว้สมาชิกก็เจาะ อ่าเบิ้ลด้วยนะคะสมมติว่าศูนย์ ศูนย์ถึงเก้า เก้าแบบนี้นะคะ เน้นบนนะคะเน้นบน เน้นบน อ่าแล้วก็กดไปทุนอยู่ที่เก้าสิบบาทต่อรอบนะคะทุนอยู่ที่เก้าสิบบาทต่อรอบถ้ามันมาเบิ้ลหลังแบบนี้นะคะถ้าเราลงทุนไปหนึ่งบาท ก็เท่ากับเก้าสิบบาทต่อรอบเราก็ยังมีกำไรอยู่ที่เจ็ดร้อยหกสิบบาทนะคะ อ่ารอบนี้นะคะ สมาชิกตามก็ มาเบิ้ล นะคะ หรือว่า มันมาแล้วนะคะเราได้ทั้งเบิ้ลหลังแล้วก็เลขเบิ้ลด้วยนะคะ หรือว่าเราจะตามไปอีกก็ได้นะคะสัก สี่ห้ารอบแต่ถ้ามันมาแล้วเรารอดูสักประมาณ สองถึงสาม รอบแล้วค่อยไปตามเริ่มต้นใหม่ก็ได้นะคะ อ่ารอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกไม่มานะคะเรามันมารอบที่เจ็ดรอบที่เจ็ดเราเจอแล้วเบิ้ลหน้าถ้าเรามาเริ่มต้นที่ตามในรอบแบบนี้นะคะหรือว่าเราหยุดดูสักประมาณสามรอบสี่รอบเรามาเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่อยู่ที่สอง เจ็ด แปดแบบนี้นะคะก็ยังมีกำไรนะคะอันนี้คือเบิ้ลหน้าก็จะทุนอยู่ที่เก้าสิบบาทเท่าเดิมนะคะเราเจอเบิ้ลหน้าแล้วเราก็ตามเลขเบิ้ลหลังแล้วก็หาม หรือว่าเบิ้ลหน้าอีกรอบก็ได้นะคะ รอบนี้เราก็ยังบวกนะคะ อ่านับไปอีกอ่าเจอแล้วเลขหามนะคะถ้าเราตามไปสัก สามสี่ รอบนะคะ เราก็ อ่า เลขหามนะคะจะอยู่ที่ทุนอยู่ที่เก้าสิบแปดบาทนะคะถ้าเราลงทุนแค่หนึ่งบาทตามแบบเล่นๆไปนะคะ ถ้าใครแบบ อ่าสเต็ปล่าก็ล่าได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครแบบ ทุนเยอะส่วนมากเขาก็จะเล่นพิกัดหรือว่ารูดอ่าสองตัวบนล่างนะคะในห้องแอดก็จะวาง มีวางอยู่แค่นี้นะคะถ้า แอดวางไปหลายอันนะคะบางทีสมาชิก ไม่รู้จะตามอันไหนดีเห็นแบบวางทุกอันก็ตามทุกอันไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ว่าแอดแอดไม่อยากวางนะคะแอดอยากวางแค่อย่างเดียวและให้สมาชิกทบเอายังไงก็ได้ถอนนะคะ แต่ถ้าใครเห็นแอดวางทั้งปักทั้งวินทั้งพิกัด แบบนี้นะคะเห็นตัวไหนเดินก็กระโดดไปกระโดดมาก็คือ โดดไปโดดมามันไม่ได้นะคะ อยากให้สมาชิกเลือกตามแค่อย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่ใช่ว่าตามทุกอันนะคะ ตามทุกอัน ถ้ามันตายพร้อมกันทุนเราก็หมดไปนะคะ แอดถึงบอกให้สมาชิกว่าแอดเน้นแต่พิกัดแล้วก็มัดนะคะ ให้สมาชิกตามแล้วก็ทบเอานะคะ อ่ะ ต่อนะคะ มาเลขหามนะคะ ถ้าถ้าใครเห็นเลขหามแล้ว เราก็ให้ตามเบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังหรือว่าหามต่อก็ได้นะคะ อ่า ถ้าสมาชิกตามนะคะ ก็มาเบิ้ล หลังนะคะ เราก็ยังได้เจาะ ศูนย์ศูนย์ ถึง เก้าเก้า นะคะ สมมติว่าถ้าใครตามแบบนี้อยู่ ถ้าแอดวางพิกัดในห้องนะคะ ถ้ามันมา แปดเก้าศูนย์หนึ่ง แอดจะวางพิกัดนะคะ สมาชิกก็เจาะเน้นๆไปเลยนะคะ แปดแปด เก้าเก้า ศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่ง แบบนี้นะคะ ให้แทงบนล่างด้วยก็ได้นะคะ ถ้าเบิ้ลนะคะ ถ้าแอดว่าสั่งเบิ้ล สั่งเบิ้ลทุกครั้งในห้องนะคะ สมาชิกกดรูดเบิ้ลหลังไว้เลยนะคะ เบิ้ลหลังหรือว่าเบิ้ลหน้านะคะ ให้สมาชิกกดแล้วก็เจาะพิกัดที่แอดวางนะคะ บางคนก็ไม่รู้จักวิธีเนาะ แอดก็อธิบายในห้องก็ไม่ค่อยแบบอธิบาย เพราะว่าบางทีวางเลขไปก็ไม่ได้มีสมาธิที่จะมาอธิบายให้สมาชิก แอดก็ต้องขอโทษสมาชิกด้วยนะคะ ให้สมาชิกไปดูในโน้ต ดูวิธีในโน้ต แอดก็จะ โน้ตไว้ในห้องนะคะ ให้สมาชิกไปอ่านรายละเอียดในห้องได้นะคะ ห้องนี้เป็นห้อง วี ไอ พี นะคะ ห้า นาที ไป สมาชิกไปดูผลได้เลยนะคะ ว่า ลองไปไล่ดูนะคะว่า อ่ามัน จะสังเกตแบบไหน ถ้าสมาชิกเจอปุ๊บ สมาชิกก็ตามสัก สองสาม รอบก็ได้ แล้วก็หยุด นะคะ แล้วก็ค่อยไปตามอีกในรอบที่สี่ที่ห้าแบบนี้นะคะ เนี่ยมันก็จะเจอแบบนี้นะคะ ถ้ามันเบิ้ลไหลนะคะ ให้สมา ให้สมาชิกตามได้เลย หามเบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังแบบนี้นะคะ ให้สมาชิกตามได้เลยนะคะ ยังไงก็มานะคะ ถ้าใครแบบทุนน้อย แล้วก็ชอบล่านะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนใน อี พี หน้านะคะ อ่า วันนี้นะคะ แอดก็ ขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะคะ ที่ยังติดตามแอดอยู่นะคะ แอดก็จะพยายามหาสูตรใหม่ๆมาให้สมาชิกได้ ตามดูนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ